ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนฟิลเตอร์หน้ากากกรองฝุ่นกัน การเปลี่ยนหน้ากาก กรองฝุ่น หน้ากากกรองฝุ่น แบบนี้ ก็จะแกะฟิลเตอร์เก่า ออกมา จะมาเทียบสีของฟิลเตอร์กัน ประกอบ หน้ากาก ตรงจุดนี้จะมีตำแหน่งมาครับ ติดตามรับชม ทูปั่นงานที่เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ